Merry Christmas and Happy New Year 2024 การเดินทางของชีวิต ได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ในกาลเวลาในปี 2023 ที่สิ้นสุดลง 2-3 ปีมานี้ เราผ่านช่วงเวลาของการเผชิญ กับ การเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของโลก ซึ่งเต็มไปด้วยสงครามภัยพิบัติ โรคระบาด หรือแม้แต่สภาวะเศรษฐกิจ แต่เราหลายคนก็ยังยืนหยัด และคนส่วนใหญ่ก็ยังรู้สึกที่จะมีความหวัง ที่จะรู้สึกถึงความใฝ่ฝัน ที่จะรู้สึกถึงชีวิต ที่จะรู้สึกถึง รอยยิ้ม และเสียงหัวเราะ ที่จะเย้ยเยาะโชคชะตา ที่จะเอาชนะ บททดสอบ ของโลก ครั้งและครั้งเล่า มันอาจจะหมายถึงความปรารถนาแรงกล้า ที่เราจะรู้สึกกับชีวิตของเรา ที่เราจะเอาชนะ บททดสอบหรือบทเรียน ที่เราแต่ละคนเผชิญอยู่ หลายคนอาจจะรู้สึกว่ามันถึงช่วงเวลา ที่พีคสุดๆถ้าเราไม่สามารถเอาชนะ บททดสอบได้ เราก็อาจจะต้องเผชิญ กับสถานการณ์ ที่ไม่พึงประสงค์ แต่วันนี้สิ่งที่เรากำลังรู้สึกกับชีวิตนั่นก็คือการเอาชนะใจตัวเองเอาชนะโชคชะตา ด้วยการลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาลิขิตชีวิตของตัวเองลุกขึ้นมาเอาชนะบททดสอบของโลก และเป็นกำลังใจให้กันและกัน นอกจาก กลับไปเป็นกำลังใจให้ตัวเองแล้ว ก็ต้องเริ่มต้น ที่จะรู้สึกถึงความรัก ของความปรารถนาดี ของความจริงใจ ที่เราจะมีให้กันและกัน ผมใช้ชีวิตอยู่ในโลกนี้ เหมือนกับที่พวกเราได้เผชิญกับ การเรียนรู้ชีวิต ในโลกเช่นเดียวกัน หลายสิบปีที่ผ่านมา มันคือช่วงเวลาของการเรียนรู้ช่วงเวลาของการตกผลึก ช่วงเวลาของการค้นพบชีวิต ช่วงเวลาของการรู้สึกถึงคุณค่า และความหมาย ที่ทำให้เรารู้ว่า ไม่มีใครปลุกให้เราตื่นได้ ไม่มีใคร ที่จะเข้าใจและรักเราเท่ากับตัวเราเอง ดังนั้นในช่วงเวลาสำคัญนี้ ในช่วง Happy New Year ในช่วงของการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของมนุษยชาติ มันหมายถึงการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณ และมันหมายถึงการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของผมเช่นเดียวกัน นอกจากการเอาชนะบททดสอบ นอกจากการพร้อมที่จะเผชิญกับทุกสิ่งทุกอย่าง ที่มันท้าทาย เรากำลังใช้ชีวิตทุกลมหายใจ เราต้องพร้อมที่จะลุกขึ้นมา เราต้องพร้อมที่จะเอาชนะใจตัวเอง เราต้องพร้อมที่จะรู้สึกดีกับชีวิต เราต้องพร้อมที่จะใช้ชีวิต ให้ยอดเยี่ยมที่สุดบนโลกใบนี้ นั่นหมายถึงการใช้ชีวิตด้วยกระบวนการของการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณอย่างแท้จริง เราไม่ได้ตื่นจากความฝันเท่านั้น แต่เราตื่นจากโลกเก่า ซึ่งทำให้เราติดกับอยู่กับความเชื่อทำให้เรารู้สึกโดดเดี่ยวทำให้เรารู้สึกว่าเรากำลังวนอยู่ในลูปหรือเขาวงกตแต่วันนี้พอเราได้ค้นพบชีวิตที่เหนือกว่า ค้นพบหัวใจที่ยิ่งใหญ่ที่มันกำลังสั่นสะเทือนดวงวิญญาณของเรา ให้รู้สึกกับชีวิตอย่างแท้จริง ผมรู้ว่าในที่สุดเราทุกคนจะผ่านบททดสอบนี้ ผมรู้ว่าเดิมพันมันคือชีวิต และลมหายใจที่เรายังมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ พวกเราก็รู้เหมือนที่ผมรู้สึก พวกเราก็รู้สึกเหมือนกับที่ผมรู้สึก ดังนั้นเราจะให้กำลังใจกัน เราจะก้าวไปด้วยกัน ในช่วงเวลาสำคัญที่สุดในเทศกาลของการเริ่มต้นศักราชใหม่ของช่วงเวลา Happy New Year ของช่วงเวลา Merry Christmas มันคือช่วงเวลาของการเติมฟืนของการเติมไฟ ของการติดอาวุธทางจิตวิญญาณ ของการตื่นรู้ของชีวิต ที่ทำให้เราค้นพบ คุณค่า และความหมายที่แท้จริงของการมีชีวิตอยู่ เรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตอย่างสุดหัวใจ เรียนรู้ที่จะค้นพบศักยภาพที่เร้นลับ และจิตวิญญาณที่ยิ่งใหญ่ในตัวเอง มันคือช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดของพวกเราทุกคน ที่จะใช้ชีวิต ให้ยอดเยี่ยมที่สุดบนโลกใบนี้ ไม่ใช่เพียงแค่ผมคนเดียว หมายถึงพวกเราทุกคนขอให้กำลังใจและขอส่งความรัก และความปรารถนาดีจากหัวใจของผม ไปสู่หัวใจของพวกเราทุกคน Merry Christmas and Happy New Year 2024 สวัสดีครับ